สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนของผมนะครับใน YouTube และ TikTok และใน Facebook และในลิสต์ใน Story และกลุ่มต่างๆใน Facebook นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ พลอยทับทิมนะครับ นะครับทั้งห้าสิบเอ็ดเม็ด นะทั้งห้าสิบเอ็ดก้อนนี้นะครับเป็นพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกสีชมพูเข้มแดงกุหลาบอ่อนนะครับ นะครับข้อสำคัญเป็นพลอยธรรมชาติที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับ แล้วเรื่องความพิเศษสุดคือทุกก้อนเนื้อพลอยโปร่งใสนำไปเจียใดได้นะครับนี่ผมส่องกับอากาศนะครับนะครับถือว่าหายากนะครับเพราะแต่ละก้อนนี้นะครับหนักไม่ต่ำกว่านะครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูสองร้อยกะรัตขึ้นไปนะครับ นะครับ นะครับอ่าร้อยกว่าร้อยกว่ากะรัตขึ้นไปนะครับคือร้อยห้าสิบกะรัตขึ้นไปนะครับ ถึงร่วมสองร้อยกะรัตนะครับนะครับ ถือว่าเป็นพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับที่ไม่ผ่านความร้อนที่หายากแล้วก็ทุกก้อนนี่นะครับเนื้อพลอยพิเศษคือโปร่งใสนะครับผมจะส่องให้คุณชมชมนะครับน้ำหนัก นะครับ หนักหนึ่งร้อยห้าสิบกะรัตขึ้นไปถึงร่วมสองร้อยกะรัตทุกก้อนนะครับเห็นไหมครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเรียนผู้ชมนะครับ ทับทิมของประเทศโมซัมบิกล่าสุดนะครับชื่อแอคตาหรือฟูล่านะครับน้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตนะครับ ประมูลไป ไปเมื่อปีที่แล้วที่นิวยอร์กประเทศอเมริกานะครับคุณผู้ชมไป search Google ถามได้นะครับนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเลยนะครับเห็นไหมครับทับทิมราชาพลอยน้ำดีๆสีดีๆแพงกับเพชรนะครับส่วนพลอยทับทิม ในหมู่นี้นี่นะครับ ห้าสิบเอ็ดก้อนนะครับก็ไม่ผ่านความร้อนเช่นกันเหมือนทับทิมแอตตาหรือฟูล่า ที่เจียเรนหนัก ห้าสิบสองจุดสองสอง กะรัตที่ขายไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านเพียงแต่สีผมเป็นสีชมพูเข้มแดงกุหลาบอ่อนนะครับสีอ่อนกว่านะครับแต่ถ้าเจียในนะครับผมรับประกันนะครับ จะใหญ่กว่าไม่ต่ำกว่าเท่าครึ่งถึงสองเท่านะครับทุกก้อนนี้นะครับโปร่งใสทุกก้อนเรียนผู้ชมนะครับผมส่องให้ดูทั่วไม่หมดนะครับนะครับแต่ผมรับประกันนะครับทุกก้อนนี้นะครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเจียไรได้ทุกก้อนนะครับแล้วจะหนักกว่าไม่ต่ำเท่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งเท่าครึ่งนะครับนะครับถึงสองเท่าสองเท่ากว่าสามเท่าเลยนะครับนะครับ เรียนผู้ชมนะครับ ผมขายถูกๆนะครับ นะครับ นะครับผมผมอายุเยอะแล้วนะครับผมเป็นเจ้าศรัทธาสร้างวัดมาสิบกว่าปียังไม่เสร็จนะครับผมไม่เก็บไปแล้วนะครับปีนี้ผมอายุหกสิบกว่าแล้วนะครับผมขายถูกๆแล้วนะครับ กะลัดละร้อยสิบบาทพอนะครับ จากกะลัดละร่วมพันบาทนะครับนะครับ ตอนนี้ผมต้องการได้เงินด่วนไปสร้างวัดเพื่อสืบทอดศาสนาที่ผมเป็นเจ้าศรัทธาอยู่นะครับ ให้รุ่ล่วงเสร็จ เพื่อสืบทอดศาสนาต่อไป เพราะฉะนั้นเรียนผู้ชมนะครับ นาทีทองนะครับ เพื่อนๆนะครับ หรือท่านผู้ชมนะครับ เห็นแล้วนะครับ โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับกะรัตละร้อยสิบบาทนะครับห้าสิบเอ็ดก้อนนี้นะครับ ผมรับประกันนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทุกก้อนนะครับนะครับ รับประกันนะครับ เจียระไนได้ทุกก้อนนะครับนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ ไม่ต้องเจียระไนนะครับนำไปตั้งไว้ที่บ้านก็ก็จะเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบข้อจากวันและยังบำรุงเลือดนะครับ เพราะท่านผู้ชมไป search Google ได้นะครับสรรพคุณคุณประโยชน์ของก้อนพลอยทับทิม ธรรมชาติราชาแห่งพลอยนี่นะครับ และข้อสำคัญทั้ง ห้าสิบเอ็ด ก้อนนี้นะครับ เป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนจะมีความพิเศษอีกอย่างนะครับเรียนท่านผู้ชม จะมีพลังขึ้นแม่เหล็ก และพลังชีวิตและพลังจักรวาลอยู่ในก้อนพลอยอีกนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้บอกถึงพลังขึ้นแม่เหล็กและพลังชีวิตพลังจักรวาลของก้อนพลอยทับทิมธรรมชาตินี่นะครับ ราชาแห่งพลอยจะช่วยระบบร้อนเย็นร่างกายธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟทำงานสมบูรณ์ balance ยิ่งขึ้น จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายเพียงแต่ไปตั้งไว้ที่บ้านนะครับนะครับ อย่างน้อยคนในบ้านก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับสรรพคุณพลอยทับทิมเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบข้อจักรวาลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ที่เขามีสรรพคุณเยอะเช่นนี้เพราะทับทิมคือราชาแห่งพลอยนะครับนะครับเขาถึงมีสรรพคุณเยอะเช่นนี้นะครับเรียนผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับ สมบัติผัดกันชมนะครับ ผมรับประกันหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบกะรัตขึ้นไปถึงร่วม สองร้อยกะรัตนะครับนะครับ ขายกะรัตร้อยสิบบาทนะครับ คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ นะครับ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมพบผมแซ่ตั้งอยู่ที่ฝั่งธนนะครับนะครับคุณผู้ชมนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ สมบัติผัดกันชมนะครับ ผมต้องการได้เงินด่วนนะครับ ไปสร้างวัดนะครับ ผมถึงขายกะรัตร้อยสิบบาทนะครับตำหลักผมขายกะรัตร่วมพันนะครับ เพราะหาไม่มีแล้วนะครับนะครับ และเป็นพลอยธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนนะครับ ทุกวันนี้พลอยสวยๆนะครับ ผ่านความร้อนนะครับ จะไม่มีพลังขึ้นแม่เหล็กนะครับ แล้วแต่ละก้อนเป็นธรรมชาตินะครับ ผมรับประกันไม่มีก้อนไหนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่เหมือนใครในโลกนี้นำไปขึ้นเงาไปไปทำจี้ขึ้นคอยังได้นะครับ เพราะแต่ละก้อนแบบมันไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่นี่ไปไปขัดเงานะครับเขาก็สวยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสทุกก้อนนะครับมันก้อนนี้นะครับเห็นไหมครับ สีแดงเลยนะครับ นะครับ เอาไปนะครับไปเลี่ยมขึ้นคอก็ได้ไปขึ้นเงานะครับนะครับเพราะแต่ละก้อนมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเฉพาะนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับคุณผู้ชมที่มามาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกทั้งห้าสิบเอ็ดก้อนนี้นะครับ ที่ทุกก้อนนี่นะครับเนื้อพลอยโปร่งใส พิเศษนี่นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งเลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google การันตีไว้เลยเฉพาะผ้าปางต่างๆ แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ใน YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งเจ็ดสิบองค์นะครับไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบองค์นะครับ อลังการมากนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ผมถ่ายไว้เมื่อต่ำกว่า หนึ่งพัน พิษแล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งก้อนและทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถามกูเกิลได้ลงไว้หนึ่งก้อนนะครับของประเทศโมซัมบิกนะครับนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วผมจะบอกข่าวดีนะครับเมื่อคุณผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับนะครับไปดูภาพที่ผมผมผมถ่ายไว้นะครับละเอียดเลยนะครับที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกเพียงแต่คุณผู้ชมนะครับรู้จักมหาเศรษฐีในเมืองไทยหรือพิพิธภัณฑ์ในเมืองไทยหรือหรือมหาเศรษฐีต่างประเทศหรือพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศนะครับนำคลิปวิดีโอของผมนะครับภาพต่างๆที่ผมถ่ายละเอียดที่ ถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานนำไปเสนอนะครับของผมนี่นะครับถ่ายง่ายนะครับลงถูกที่ถูกจังหวะเพราะของผมเป็นของสูงมหาเศรษฐียินดีฟังเงินเพราะแก่ด้วยราชาพอแล้วข้อสำคัญใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะครับนะครับแต่องค์ราคาสูงนะครับเรียนผู้ชมองค์หนึ่งหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านหลายพันล้านบางชุดหลายพันล้านนะครับนะครับผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลนะครับแล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปสร้างวัดเพื่อสืบทอดศาสนาคุณผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างวัดกับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมครั้งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับส่วนพลอยทับทิมทั้งห้าสิบเอ็ดก้อนนี้นะครับของประเทศโมซัมบิกนี่นะครับผมรับประกันนะครับเนื้อโปร่งใสทุกก้อนเจไดเน่ทุกก้อนนะครับเจียเสร็จนะครับจะใหญ่กว่าแอคต้าเลโฟล่าของโมซัมบิก ที่น้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดสองสอง กะรัตที่ประมูลขายที่นิวยอร์กอเมริกาเมื่อปีที่แล้วนะครับพันสองร้อยล้านใหญ่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเท่าครึ่งถึงสองเท่าสองเท่าครึ่งสามเท่าทุกก้อนเลยนะครับนะครับนาทีทองนะครับสมบัติผัดกันชมนะครับนะครับผมขายกันละร้อยสิบบาทนะครับผมขายไปแล้วผมจะไปหาทั่วโลกก็ไม่มีแล้วนะครับผมอายุเยอะแล้วนะครับผมถึงขายถูกๆและจะไปสร้างวัดกันนะครับสนใจท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับนะครับทุกก้อนนี้นะครับไม่ต้องไปเจียในก็ได้ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ จะไปขึ้นเงา แล้วก็ทำจี้ขึ้นคอได้เลยนะครับ เพราะแต่ละก้อนมันมีเอกลักษณ์ของเขาแล้วนะครับ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับนะครับ หาไม่มีแล้วครับ ผมรับประกันนะครับ สวยงามยิ่งนะครับนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเนื้อพลอยโปร่งใสนี่ผมผมส่องอากาศก็ได้เห็นไหมครับนะครับนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ นี่นี่ไปขึ้นเงามาทำขึ้นคอก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นาทีทองนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับนะครับ ทั้ง ห้าสิบเอ็ด ก้อนนี้นะครับ ขายกะลันละ หนึ่งร้อยสิบ บาทเองนะครับนะครับ จากจากอดีตผมขายกะลันไม่ต่ำกว่าร่วมพันนะครับ ถึงพันบาทนะครับ